สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ อ่ะ มา วันนี้บรรยากาศดีอากาศดีครับ ช่างทอนก็อยู่ร้าน ช่างอาร์ตก็อยู่ร้าน วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรานะครับ มาฟังเสียงเครื่อง จำได้ไหมที่ผมไปประมูลมาจากอำเภอยางตลาดบ้านผมอะนะฮะ วันนี้เราจะมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกัน ว่ามันจะมีเสียงเป็นอย่างไร ตอนนี้ให้เขาเปิดฝาบนแล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องเลี้ยงแล้วนะครับ ให้เขาเริ่มแล้วนะฮะเนี่ยครับ ก็คือในลักษณะของตัวผุหมดเลยเป็นน้ำขยะนะ ชัสซีก็ไม่ไหว ตัวนี้อาจจะขายเป็นถอดเครื่องถอดหัวหรือว่าอาจจะขายเป็นครึ่งท่อนหน้า ให้ FC เราให้พี่น้องเราท่านไหนที่สนใจเอาออกไปเสียบนะครับเขาเรียกเสียบนะบ้านผมอะ <laughs> แล้วก็เนี่ยครับ พวกที่เหล็กที่มันไม่ได้ใช้งานก็จะตัดทิ้งลงมาเป็นเศษเหล็กแบบนี้นะฮะเนี่ยพื้นมันไม่สวยแล้วก็คันนี้ครับเป็น signature ของงานนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรถมิตซูนะครับ เป็นตัว6น็อตอะเห็นไหม1 2 3 4 5 6 6น็อตเห็นไหมครับ ก็เขาจะนิยมเอาไปประกอบเป็นรถดัมบ้างรถอะไรต่างๆคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ ผมเริ่มให้เขาหยอดน้ำมันเลี้ยงฝาแล้ว สวยขนาดนี้แล้วไม่น้อยมากคันนี้ใครที่ดูคลิปผมจะจำได้นะครับ ดูครับ ยางตลาดเห็นไหมเนี่ยกันชนอะไรอยู่หมด เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันวันนี้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะฮะพอดีช่างอาร์ตกับช่างทอนกำลังเตรียมแบตเตอรี่เตรียมน้ำมันต่างๆตัวนี้ ไมล์มันน้อยไมล์น้อยก็ต้องเสียงดีเป็นเรื่องธรรมดาครับ เสียงแน่นเสียงดีแน่ตัวนี้เป็นตากลมนะครับตากลม6น็อตนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ก็ดูครับ ก็แบบนี้ครับซื้อมาก็มากองกันแบบนี้เต็มเดี๋ยวต้องรอก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้นี่ครับหน้าร้านก็สภาพแบบนี้นะตอนนี้นะฮะแล้วก็มีพวกรถดำรถอะไรต่างๆครับวันนี้พาดูหน้าร้านด้วยพาทำคอนเทนต์นี้นะครับให้ FC เราให้พี่น้องเราดูนะครับจอดนานๆแบบนี้จะติดไหม22นะครับ22หมื่นนะ220,000 บาทโตโยต้า115 3ใบปัดคันนี้นะครับ220,000 บาทเอกสารอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว แล้วฝั่งนู้นก็นะดูคันไหนอ่ะเราไปดูรถขยะที่เราจะสตาร์ทวันนี้ข้างหลังดีกว่านะครับ มาครับเนี่ยฮะเห็นไหมรถที่จอดหน้าร้านณปัจจุบันนะครับนี่ที่ผมบอกว่าผมออกแล้วผมจะเทพื้นนี่เห็นไหมผมเทพื้นหมดแล้วนะครับนี่สวยไหมล่ะคันนี้ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยเดี๋ยวหาเวลาทำคอนเทนต์ให้ FC เราพี่น้องเราฟังนะครับ ด้านหลังก็เนี่ยครับปัดกวาดทำความสะอาดนะครับ นี่ มาดูกันครับมาฟังเสียงว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับฝั่งนี้อีก2คันนะครับ เนี่ย จัสซีดูครับจัสซีก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงขอแค่เครื่องทำงานก่อนตอนนี้นะฮะ ดูครับ เป็นดำนะ มีชุดกระบอกดำอยู่ตรงเนี้ย คันละแสนกว่าบาทนะพวกนี้นะ คันละแสนกว่าบาทครับบอกเลยใครที่เป็นนักปั้นมือทองมาไปปั้นได้ครับคันละแสนกว่าบาทนะครับดู นี่ครับ หัวจัสซีกระบอกดำสวยๆแบบเนี้ยกระบอกดำสวยมากนะครับเนี่ยครับ พวกชุดขาตะกแตนสวยนะครับแสนกว่าบาทครับ ในแต่ละคันนะครับเอาดูหัวไม่ผุนะ หัวถือว่าสวยครับ ก็คือปรับปรุงแต่งเติมก็ถือว่าโอเคถือว่าสวยแล้วมีทั้งเครื่องธรรมดาและเครื่องเทอร์โบนะ ในชุดนี้ เครื่องเทอร์โบน่าจะ2คันคันนี้น่าจะเทอร์โบถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวมาดู คันนี้น่าจะเทอร์โบครับ เนี่ยเป็นเสื้อใหญ่ตัวนี้เทอร์โบนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเทอร์โบ เดี๋ยว สภาพแบบนี้ครับล้างทำความสะอาดออกก็สวยครับเดี๋ยวให้ช่างอาร์ต กับช่างทอนมาลองดูนะครับชุดกระปุกพวงมาลัยสวยๆแจ่มๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ก็ เอาเฉพาะชุดกระปุกพวงมาลัยก็ขายครับชุดละ10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ไม่เกิน 12,000 บาทถอดแท้นะครับใครที่ยังเป็นกระปุกธรรมดาอยู่มาเอา power ไปใส่ได้นะครับเครื่องเกียร์แบบนี้ถอดออกก็เครื่องพร้อมเกียร์ก็อยู่ 70,000 นะครับ เครื่องเกียร์เทอร์โบอย่างเงี้ย 70,000 นะครับ กระปุกพวงมาลัย 12,000 เฟืองท้ายชุดเฟืองท้ายก็สวยนะไม่ผุนะชุดเฟืองท้ายนะ ชุดเฟืองท้ายก็อยู่ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถอดขายตัดขายแบบนี้นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับนิสสันเออร์แวนคันนี้ติดมัดจำแล้วนะครับติดมัดจำรอส่งกำแพงเพชรนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอช่างอาร์ต กับช่างทอนแป๊บหนึ่งครับ มาดูคันแรกครับ ช่างอาร์ตเริ่มต่อระบบแล้วนะครับ มาดูครับ ก็ต้องดูก่อนว่าไดสตาร์ทมาทำงานไหมนี่คือปัจจัยหลักไล่น้ำมันหรอปะ
ไล่ครับเดี๋ยวจะหาน็อตใส่ได้
หาน็อตใส่ไดสตาร์ทก่อนโอ้ห้อยเขาถอดไดวะ
เขาถอดน็อตคัดนั้นเขาถอดเอาปั๊มแยกตัวแยกมันเลย
เต้
เขาใส่แปบหามัน ขั้นลง
มันจะไม่ได้ถอดไปผสมกันติครับ
เบื้องด้านมันแก่นอะไรก็บ่มีเลย
เฉพาะไอ้แป๊บหัวฉีดป่ะ
นั่นมันเป็นสายอ่อน
เอาสายออน
นะครับ
เอาครับเดี๋ยวให้ช่างอาร์ต ช่วงหัวก็ถือว่าดูดีนะ เพราะว่ารถขยะมันก็อย่างว่าเนาะช่วงชัดซีกับช่วงพื้นขยะมันจะผุก่อนนะครับ หัวนี้มีร้าว เนี่ย หัวก็ถอดครับ สภาพแบบนี้หัวก็ 25,000 ครับเฉพาะหัว 25,000 บาทตามสภาพนะครับ
มันขาดค่า
25,000 บาทนะฮะเฉพาะหัวเฟืองท้ายก็ เฟืองท้ายผมบอกไว้เท่าไหร่ 20,000 นะ <laughs> เครื่องเกียร์ก็ตามที่ผมบอกครับจำไม่ได้นะผมพูดอะไรไปแต่ละครั้ง <laughs> กระปุกพวงมาลัยทั้งชุด 12,000 ครับ ชุดกระบอกดำก็อยู่ 18,000 นะครับ เดี๋ยวเขาจะกดเอาเลยนะครับ ส่วนคันนี้ หัวใช้ได้เลยนะครับ ก็มีทำมาฝั่งนี้หน่อย แต่ไม่ผุนะเท่าที่ดูเบื้องต้น เดี๋ยวเรามาฟังเสียงในแต่ละคันกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้ครับ เขาจะประกอบแล้วจะลองแล้วโอ้ มาดูครับจากคันนี้นะครับคันนี้ ไดสตาร์ทบ่ทำงานบ่ อ๋อแสดงว่า ถ้าคันนี้ติดต้องถอดจากคันนี้ไปแล้วคันนี้จะทำงานมาบัดนี้ <laughs> เอามาดูครับมาดู แจะมึงก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวแจะจากสามแจะเขานะอาจเพราะว่ารถมันบ่ได้ติดโดนเนี่ย ได้ลุ้นไป เอาสัก3 ครั้งเด้อ เอาเลยทีนี้ถ้าติดก็คือติดเลยล่ะ เป็นเรื่อง เฮ้ยคือส่งดิ ปัดโทษผมมีควันเลยเหรอ ดูตรงท่อขาดครับ เร่งเลย อ้าวเครื่องดีเฉยครับตัวนี้ เดินเบาได้ไหมช่างทอน เดินเบาดิ ตัวนี้ตัวธรรมดาไม่ใช่เทอร์โบนะ เดินเบาครับโอเคตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ผ่านไปเครื่องดีครับเครื่องดีเครื่องดี ถอดไดสตาร์ทเลยตัวนี้ผ่านครับดูเดินเบาครับ ดูครับดูเดินเบาครับ ตัวนี้เครื่องผ่านแล้วนะ ตัวธรรมดาไม่ใช่เทอร์โบตัวนี้ผ่านครับเดี๋ยวมาฟังตัวนี้กันเดี๋ยวเขา ถอดไดสตาร์ทมาใส่ตัวนี้ก่อนครับเพราะว่าที่แรกเมื่อกี้เนี่ยสตาร์ทคันนี้ไปไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับที่ช่างอาร์ตบอกว่ามีรอยถอดไดสตาร์ทนั่นคือปัญหาหลักเลย ไม่ทำงานเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้จะเป็นอย่างไรครับผม มาต่อครับ ผมเพิ่งกลับมาจากพอดีไปธุระเมื่อกี้กลับมาพอดี ช่างทอนเพิ่งประกอบเสร็จอ้าวกำลังไล่น้ำมันครับ ไล่หัวฉีดก่อน เอามันจะติดแล้ว <laughs> บอกใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งติด โอ้ยรีบร้อนเลย <laughs> เดี๋ยว ไล่หัวฉีดไล่หัวฉีดยังไม่ครบ4 หัวเลยจะติดแล้วครับ ใจร้อนจริงๆเลยกี่หัวแล้วเนี่ย <laughs> หัวฉีดที่4ครับมา จะติดแล้ว
สองหัว มาสี่ครบ
ครบอัดเข้าไป
เอา
เอา
อัด
ติดเลยครับทีนี้ โอ้เสียงเครื่องเงียบปิ๊บ ดูควันครับดูควัน ขนาดรถจอดนานๆได้เนี่ย โอ้ฝุ่นอะไรต่อมีอะไร ไอ อาร์ตกุญแจมาค่ายเทอร์โบดิทำงานปะ ดูครับ เดี๋ยวดูเทอร์โบก่อนนะทำงานไหม นี่ครับวิธีดูเทอร์โบทำงานไม่ทำงานครับ
เจ๊
คลายเทอร์โบออก คลายออก ตัวนี้
พูดเกินมาก
ดูเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น มาครับ นี่แหละครับ กว่าจะติดในแต่ละตัวทำยากอยู่นะ ถ้ามีน้ำมันซึมกับปิดเลยเด้อ
โอเค
คลายออก โอเค
งาน
ทำงานครับ
โอ้เครื่องยอด
ป๊อดเครื่องไปท่อน
เลย
กิบเลยเปิดฝาดิ ขนาดจอดนานนะ ดูดิ โอ้สุด
สุดยอด
สุดยอดรู้เรื่อง เอาพอ
มันมาเติมเรื่องมันเจ้า ล็อกมันเลย
รู้เรื่องครับรู้เรื่องเครื่องดีเลยตัวนี้ เครื่องเงียบปิ๊บเลยนะทอนเนาะ โอ้เครื่องมัน
ระบบอินเตอร์ครบสูตร
<laughs> พวกเศษใบหญ้าครับตีออกมาเอาโอเคพอแล้วไปปิด เรียบร้อย
มีตัวนี้
ฮะ
หมอน้ำตัวนี้ก็มีน้ำ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไอ้จะไปธุระ อีก2ขั้นข้างหน้าพากันจัดการสตาร์ทร้อยเลยนะเดี๋ยวค่อยมาไทย
คันผู้โซ่บ่มีอันนั้น
ขั้นฟูสู้ บ่มีหยัง
มีแป๊บน้ำมันขอวัน
กันนั่นดี
บ่มี มันคนละอย่างมันเอาปั๊มอีซูใส่
ตัวนั้นน่ะโอ้
หาอะไรบ่ได้
แล้วตัวแป๊บน้ำมันบ่มีเขาต่อตรงได้บ่ฮะนะ
แป๊บเข้ากอง แป๊บเข้ากองเดี๋ยวต่ออัน
ต่อตรงแบบนี้เลย
ต่อเข้านั่นเลย
แม่นต่อตรงเขาปั๊มเลยบ่ต้องผ่านกอง โอเค ถ้าเป็นไปได้เอาสิไอ้ยังบ่ได้ไป เป็นไปได้ไปติดฟูโซกันถ้าเพื่อมันติดก่อนที่ไอ้จะไปโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทองกับช่างอาร์ตย้ายไปติดฟูโซคันรถน้ำนะไป
มาฟังคันนี้กันต่อครับว่าจะเป็นยังไงจะติดไหม มาดูกันครับ นี่ครับ โว้ เสียงโบดังปิ้วปิ้วปิ้วเลย เสียงโบเยี่ยมเลยครับ ถือว่าเด็ดอยู่ดิ มีไอนิดหน่อย อ่ะ เทอร์โบอินเตอร์เหมือนเดิมครับคันนี้ โอเคไหมนี่ช่างนัด ได้อยู่เนาะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอันนี้เรียบร้อยครับ เช็คระบบเรียบร้อย สนใจติดต่อได้นะครับ นี่ครับเหลืออีกคันนึงครับคันนี้ครับ ตัดกระบะออกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราฟังเสียง นะ เราฟังเสียงคันนี้ครับ โอเค มาฟังเสียงคันนี้กันครับ คันนี้เหมาะขนาดครับ เป็นยาง 900 แต่ว่า 6 น็อตนะครับ เหมาะสำหรับทำดัมเหมือนกันครับคันนี้นี่ ฟูโซ่ เครื่อง 6D14 ครับ อ่ะพร้อมยังครับ โอ้โห ไงกรุ๊ป สุดยอดครับเครื่อง ถือว่าแจ่ม ช่างอัดเป็นไง สวย มันลาย นี่ นะ โอเค
โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ มาสรุปที่ผมให้ช่างทอนสตาร์ทเนาะ เครื่องดีเครื่องดีนะครับ แล้วก็2คันที่อยู่ฝั่งนู้นเมื่อวานผมไปธุระผมไปซื้อรถนะครับ ไปซื้อรถที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมก็เลยให้ช่างทอนกับช่างอาร์ตเป็นคนถ่ายนะครับ ก็2คันนะช่างทอนเมื่อวานเครื่องเป็นไง2คันนั้น ถือว่าโอเคสำหรับรถจอดใช่ไหม
ได้สตาร์ทพังทั้งสอง
เอาแต่สตาร์ทได้หาใส่ทั้งสองบ่
เอายืมตัวนั้นแล้ว
บ่
มันห่างนั่นเด้ว่าสิล่างมันใหม่หมด
โอ้
เอาหัวหมูไว้
เออเอาโอเคครับ สรุปก็คือ2คัน รถน้ำกับรถขยะ2คันที่เป็นเครื่องเทอร์โบเครื่องเทอร์โบเท่าที่ผมดูคลิปที่ช่างทอนถ่ายให้ผมนะ เสียงเทอร์โบวิววิวเลยโอ้สุดยอดครับ ถือว่าแจ่มว้าวเลยนะฮะ2คันนี้นะครับ สำหรับ FC เราพี่น้องเราท่านไหนที่อยากได้อะไรสนใจ หรือจะซื้อไปลักษณะ เอาไปเกิดนะครับ บ้านผมเรียกเอาไปเกิดนะครับ ตัวนี้หัวชัดซีตัดแปะใหม่ ตัดวางใหม่ก็เกิดเป็นรถได้ ผมมีเอกสารชุดโอนให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเทอร์โบตัวนี้นะครับ คันละแสนกว่าบาท เอาตรงๆเลยนะครับ คันละแสนกว่าบาทครับ เนี่ยเครื่องเทอร์โบตัวเนี้ยคันละแสนกว่าบาท เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแจ่มว้าวนะครับ ส่วนตัวนั้นขายเป็นคันครับ ขายยกคัน ขายทั้งคันนะครับ ตัดชุดถังน้ำออก ขายหัวชัสซี FC เราพี่น้องเราที่อยากจะได้รถไปประกอบต่อเป็นดัมนะครับ คันนั้นเดี๋ยวผมจะให้เขาตัดถังน้ำออก แล้วผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ผมจะทำให้ขับได้วิ่งได้เรียบร้อย คอยดูนะครับ คันนั้นอ่ะ ขาย20กว่านะครับ ขาย200,000กว่าบาทนะครับ ถ้าเครื่องใช้น้อยๆแบบเนี้ยนะฮะ หัวแห้งๆแบบนี้นะครับ 200,000กว่าบาทอ้าวโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ชื่อนี้การันตีการไว้ใจได้นะครับ โอนมัดจำได้รถแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ